ครึ่งแรกของเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ราศีมังกร ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของมกราคม สองห้าหกสี่ นี้นะยังคงเป็นช่วงที่ ในทุกราศีโดยภาพรวมยังต้องเจอกับความท้าทายในหลายรูปแบบอยู่ โดยเฉพาะราศีมังกรดูเหมือนกับว่า มันจะมีเรื่องราว อะไรอินุงตุงนังเข้ามา ให้ต้องคิดต้องตัดสินใจเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เริ่มจากนะ เรื่องของการเงินการลงทุน มันดูเหมือนมันมี ช็อตที่ต้องเจรจา ต้องตัดสินใจ ต้องแสดงออกต้องมีคำตอบให้เขาแล้วว่า เราจะซื้อไม่ซื้อจะลงทุนไม่ลงทุนจะจ่ายเงินไม่จ่ายเงิน จะทำงานนี้หรือไม่ หลายๆครั้งมันมีโอกาสในการที่ มีคนเสนองานเสนอธุรกิจหรือ มีการ ต้องเลือกแล้วล่ะว่าต้องตัดสินใจอะไร ในขณะเดียวกันมันก็มีความรู้สึกของความเสี่ยงของความยาก ของความรู้สึกที่ว่า ทำไมตัวเองถึง ไม่ ปลอดโปร่งใจอ่ะที่จะลงทุนเป็นเรื่องธรรมดานะ ชาวราศีมังกรในช่วง ครึ่งเดือนแรกของมกราคมหกสี่นี้เนี่ย มันยังต้องคิด วนไปวนมานะมันยังต้อง นึกถึงเรื่องความคุ้มค่า ว่าจะดีไม่ดีจะทำไม่ทำ หลายต่อหลายครั้งเลยเนี่ย มีความรู้สึกว่า กลัวกลัวจะผิดพลาด มันเป็นแค่ครึ่งเดือนแรกเฉยๆนะ เออดังนั้นเนี่ยให้เราเนี่ย รู้ไปกันว่า มันเป็นเรื่องของความที่เราอะรู้สึกกังวลไปเองซะเยอะ เราอย่าลืมว่า สิ่งที่ราศีมังกรได้ดิบได้ดี ในช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ มีความ เขาเรียกนะมีความ ช่วยเหลืออยู่อย่างลับๆจากบุคคลในครอบครัวจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่เราเคารพนับถือหรือแม้แต่บางคนเนี่ยนะ หากบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะ อธิษฐานจิตขอนะ ได้ประโยชน์ค่อนข้างสูง ทีนี้คนที่เกิดราศีมังกร ให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ เกิดความวิตกกังวลหรือคิดเยอะคิดกลับไปกลับมาเกี่ยวกับการเงินการทองก็แล้วแต่ ก็ยังคงมีโอกาสในการที่จะได้ลาภผลจากสองประการ สองประการนะ อาจารย์ขอแบ่งเป็นสองหมวดใหญ่ๆด้วยกันเนาะ หมวดแรกเนี่ย คือหมวดการเงินที่เรามีโอกาสที่จะได้ลาภมาจาก การที่เราไปลงทุนอะไรบางอย่างเอาไว้ เช่น บางคนไปซื้อหุ้น บางคนไปลงหุ้น บางคนแบบมี ทุนมีเวลาไงแล้วก็ ไม่ได้มี เอ่อเขาเรียกนะ คือ เราอ่ะมีเวลาแต่เราไม่ได้ลงไปทำเองก็มีนะ มีเวลาไปทำเองก็มีนะ หรือวางเงินไว้เฉยๆแล้วรอคอยให้มัน ผลิดอกออกผลเหมือนเป็นดอกเบี้ยก็มีนะแต่ดูเหมือนราศีมังกรจะไม่ใช่ได้แค่ดอกเบี้ยแบบ เล็กๆน้อยๆมีโอกาสได้เงินก้อนมาจากดอกเบี้ยดังนั้นไอ้เรื่องความวิตกกังวลที่ว่าเงินจะขาดหากเราไปลงทุนเยอะ อาจารย์ยังมองไม่เห็นว่ามันจะน่ากังวลตรงไหน มันเป็นความคิดหรือความเครียดไปเองมากกว่า สิ่งที่ราศีมังกร จะได้อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของ เงินที่เราอ่ะจะต้องได้รับแล้วก็ทวงถาม เออเงินที่ต้องได้รับแล้วก็ทวงถามแล้วก็ จะได้คืนกลับมาทำนองนี้ดังนั้น ถ้าเรามองในแง่ของเงินที่ให้คนอื่นไปยืม บางคนบอกโอ้ขอยืมไปทำทุน ตอนนี้ถึงจังหวะเวลาที่เราจะเก็บดอกเก็บผลนะบางคนบอก เอ่อมีสินทรัพย์นะเงินสีมังกรนะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะขายสินทรัพย์ ต้นปีอย่างนี้ รู้สึกว่าเต็มๆนะที่เราจะเก็บค่าเช่ารายปีแบบ เก็บรายปีหรือว่า ได้รับโบนัสได้รับ สิ่งที่เราจะต้องได้รับอยู่แล้วหลายต่อหลายคน ถึงแม้ว่ามองในแง่ของการ จะต้องเปลี่ยนงานได้ยื่นซองขาวก็ได้เงินก้อนนะสีมังกรนะ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะมองว่ามันเป็นจังหวะหรือโอกาสที่ทำให้เราไปเติบโตพร้อมกับมีเงินทุน ยังไงก็มีโอกาสได้มากกว่าครึ่งกันแล้วกันค่อยมาเจาะลึกอีกทีนะว่าใครอยากรู้ดวงของตัวเอง ถ้ามองในแง่ของ ความรักบ้างเออมันมีแง่มุมความรักที่ อยากจะพูดถึงสำหรับราศีมังกร ความรักของราศีมังกรนี่ มันมีโอกาสที่ จะเป็นความรักที่หวนคืนมาได้ ถึงแม้ว่านะ ก่อนหน้านี้นะ มีความลังเลใจมากมายเลย มีความลังเลใจมากมายเลยว่า จะได้รับ จะได้รับอะไรนะ สิ่งที่เป็นการตอบรับที่ดีหรือไม่ พอลังเลใจอย่างนั้นเสร็จ มันก็เกิดอาการเหมือนกับว่า วางตัวไม่ถูกใช่ป่ะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจารย์ค่อนข้าง ให้ความอุ่นใจได้ว่า คนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ย น่าจะ สมหวังสมปรารถนาและที่สำคัญก็คือ เวลาที่เราอ่ะ จะไปมี ความรักความสัมพันธ์ กับใครเนี่ย เราลองสังเกตนะว่า ถ้าคนไหนที่เป็นคู่เราหรือมีแนวโน้มว่าจะเสริมดวงเรา ตั้งแต่เริ่มรู้จักกันเนี่ย โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงต้นปีนี้หรือบางคนบอกเพิ่งเริ่มรู้จักต้นปีนี้เลย พอรู้จักเนี่ยเขาเรียกมือขึ้นเออทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด นี่นะคือสัญลักษณ์ของคนที่เกิดราศีมังกรจะ ได้เจออ่ะเจอคู่ดีเจอความรักที่กลับคืนมาดีด้วย สิ่งหนึ่งที่ เป็นข้อคิดคือ ในเมื่อ มันมีจังหวะหรือโอกาสที่เราอ่ะ จะลงทุนได้แล้ว เราอ่ะ ก็สามารถที่จะ ทำการอ่า เขาเรียกนะผูกสัมพันธ์ในระยะยาวได้ ใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะมีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่คบหาในระยะยาวได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตาม ความพยายามหรือการวางตัวการพูด การตัดสินใจเรื่องธุรกิจนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องทำ ส่วนการที่เสริมดวงชะตามันมีข้อคิดเกี่ยวกับการเสริมดวงชะตาว่าเวลาเสริมดวงชะตาลักษณะแบบนี้นะ ถ้าใครที่เป็นคนโสดจะสร้างเนื้อสร้างตัวคนเดียว ก็เสริมดวงตัวเองไปด้วยแผ่นยันแผ่นเดียวเขียนชื่อสกุลเขียนยันอาจารย์จะเป็นคน ปลุกเสกให้ ที่มหามนตราเนี่ยไปตลอดเลยนะฝากดวงเอาไว้ให้อาจารย์ปลุกเสก ตลอดปีตลอดไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่ะ คิดว่าเราจะสร้าง ตัวสร้างครอบครัว ไปกับคนที่เรารักเนี่ย ก็ใช้สองแผ่นแบบนี้ ส่งชื่อสกุลเราคนรักมาคู่กันอย่างนี้ก็ได้ เออนี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะ ส่วนใครที่มองว่า ตัดสินใจละ ถึงขั้นที่ พร้อมแล้วที่จะแต่งงานอยู่ด้วยกันในระยะยาวเลยไม่ใช่แค่เริ่ม ศึกษากันนะ ก็ทำเป็นลักษณะของดวงที่คู่กันเป็นกะลาตาเดียวแบบนี้ไม่ว่าความรักนั้นนะ บางทีมันรู้สึกมีระหองระแหงมันก็จะกลับมา คืนดีกันได้ ดวงก็จะเคียงคู่กันไปเจริญงอกงามไปด้วยกันเพราะว่าการที่เราอ่ะ เอาดวงมาลงในกะลาตาเดียวแล้วก็ เขียนดวงลงไปในช่องเนี้ยก็คือ คำนวณดวงที่เขาเรียกยิ่งการผูกดวงจริงๆเป็นอย่างนี้คือการคำนวณแล้วก็เขียนดวงลงไป แล้วก็ใส่ไว้ในกะลาตาเดียวซึ่งมีเทพราหูคอยดูแลดวงแบบนี้จะเป็นการเสริมดวงชั้นสูงสุดและทำให้คนที่เกิดในราศีมังกรหรือทุกราศีที่สนใจเนี่ยก็จะได้มีการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ไปด้วยกัน นะดังนั้นใครที่อยากดวงดีคนเดียวก็ทำคนเดียวใครอยากดวงดีคู่ก็ทำคู่สุดท้ายเลย ฝากเป็นข้อคิดไว้สำหรับราศีมังกรว่า ให้มีความมั่นใจคลายความกังวล แล้วดำเนินหน้าที่ของตัวเองต่อไปอย่าเป็นลังเลถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงแต่ว่าดวงดีอยู่อาจารย์ก็รู้สึกว่า ถ้าดวงดี มันก็ถือว่า มีชัยไปครึ่งหนึ่งอะ คล้ายๆกับเรามีคะแนนอะเราเคยสอบไหมมันต้องมีคะแนนจากศูนย์ถึงร้อยใช่ไหมถ้าเทียบเทียบอย่างนี้ราศีมังกรก็เหมือนมีคะแนนไปแล้วห้าสิบคะแนนอีกห้าสิบคะแนนเนี่ยก็แค่พยายาม ที่จะทำตามหน้าที่ตัวเอง อย่างไรก็ตามอาจารย์ก็ขอให้ทราบว่าอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะสำหรับคนที่ เกิดในราศีมังกรเฉยๆ ส่วนใครเนี่ย ที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเจาะลึกดวงชะตาส่วนตัวก็ค่อย มาติดต่อนะจองคิวตรวจดวงชะตาส่วนตัวได้ ขอให้ราศีมังกรนะ ได้เอาคำพยากรณ์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์และเตรียมตัวอย่างดีที่สุดขอให้ความสุขความสำเร็จสมหวังเกิดขึ้นทุกประการนะราศีมังกรแล้วอย่าลืมพบกันใน สิบห้า วันหลังของเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ ในงวดต่อไป ขอให้